สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้นะครับปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากนะครับสำหรับมะเขือต่างประเทศนะครับสามารถปลูกนะครับในประเทศไทยเราได้ติดลูกได้เหมือนกันแต่เทคนิควันนี้นะครับจะมาในลักษณะที่เรียกว่า ปลูกหนึ่งต้นให้ได้ยังไงสิบต้น หนึ่งต้นนะครับเห็นไหมมันกิ่งออกมาเยอะนะครับสิบกว่ากิ่งนะครับหมายถึงว่าถ้าคุณมีพันธุ์น้อยแต่คุณอยากได้ปริมาณเยอะนะครับหรือให้ติดผลดกในต้นเดียวนะปลูกไว้กินเองในบ้านเทคนิคนี้ดีที่สุดนะครับหนึ่งปลูกมาเป็นต้นธรรมดาเลยนะครับมะเขือต่างประเทศมะเขือไทยโตเหมือนกันนะครับใบลักษณะคล้ายกันแค่ทรงผลนะครับจะแตกต่าง นะครับพอเสร็จแล้วเราโน้มลงปุ๊บเมื่อผ่านไปนะครับอีกมา สองสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะครับอันนี้คือต้นเดียวเดี๋ยวให้ดูนี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะก็คือ จากหนึ่งต้นนะครับโน้มลงมานะครับพอโน้มลงมา ลำต้นของเขานะครับจะแตกกิ่งขึ้นมาแล้วก็จะตั้งตรงขึ้นมานะครับแล้วคุณทำยังไงต่อไปอย่างนี้นะครับ ก็รอเก็บผลผลิตนะครับมันก็จะได้ปริมาณนะครับความดกเยอะขึ้นส่วนใบไหนที่โดนแมลงกัด กัดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับเก็บออกเด็ดออก ตรงไหนที่ไม่ค่อยโดนแสงนะครับเด็ดออกนะครับ เนี่ยใบเสียและไม่ค่อยโดนแสงนะครับใบบางกันเด็ดออกนะครับเพื่ออะไรเพื่อลดปริมาณในแปลงลดปริมาณในแปลงให้น้อยลงนะครับแล้วก็หมั่นดูใต้ใบว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับมีตัว เพี้ยอ่อนไหมเพี้ยไฟไหมนะครับลายแดงหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งแมงวีขาวแมงอะไรเงี้ยคุณก็ติด เนี่ยครับตัวช่วยก็คือ ตัวดักแมลงนะครับตัวนี้ไม่มีนะครับแค่ใบเขา นะครับครบอายุก็จะเสียไปเองมาดูก่อนว่ามะเขือนะครับตรงปกหรือเปล่าเป็นสายพันธุ์นี้นะครับ Black Beauty นะครับ น่าจะถูกนะทีเนี้ยนะครับการติดดอกของเขาก็จะติดนะครับเป็นดอกแบบนี้นะครับปกติ ใบเขาจะมีการอมม่วงบ้างสำหรับพันธุ์สายพันธุ์ที่มันออกสีดำสีม่วงนะครับแล้วก็จะขยายแบบนี้ นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็จะใหญ่มาเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับขยายขั้วก่อน นะขั้วจะใหญ่นะครับแล้วจะเริ่มอันนี้คือเริ่มติดผลแล้วนะครับพอได้แบบนี้เป็นยังไงนะครับ มันก็จะมาเป็นลักษณะที่เริ่มดันผลออกตอนแรกจะเป็นผลสีเขียว เหมือนมะเขือปกตินะครับแล้วพอเขาใหญ่ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นผลแบบนี้นะครับเนี่ยผมจะตัดให้ดูนะ นี่ อันนี้คือ จากรูปนะครับ แล้วก็จากที่เราปลูกเนาะถามว่าตรงปกไหมนะครับก็มีการคาดเคลื่อนนะครับ ในปกก็สีดำแต่ถ้ามองในทางแง่ดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นมะเขือต่างประเทศที่เรียกว่า อืมลักษณะสีแปลกดีนะครับแต่ว่าเนื้อในสีอะไรเดี๋ยวจะเอามีดมาผ่าให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับชัดๆเลยพี่น้องถ้ายังไม่เคยปลูกนะครับมาดูที่ช่อง Farming Thailand นะครับถ้าดีค่อยปลูกไม่ดีไม่ต้องปลูกนะครับ ทีนี้ดู เนื้อในนะฮะของสายพันธุ์นี้ ผ่าเห็นกันชัดๆเลยแต่ว่าถ้าเราปลูกดีอะครับ เรียกว่าเนื้อจะเยอะนะครับเม็ดจะน้อยฝรั่งผมนะครับอร่อยมากนะครับฝากคุณครูคุณครูชอบมากเลยคุณครู ลูกๆที่โรงเรียนนะครับเพราะว่าเม็ดน้อยแล้วก็รสชาติของอินทรีย์เนี่ยดีมากนะครับใช้น้ำหมักปลาทะเลนะครับนี่
ยังไม่แก่เลย
ยังไม่แก่พอดีนะครับเห็นไหม
ยังอ่อนมาก
เนื้อจะเยอะนะครับเม็ดจะน้อยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูกันชัดๆนะฮะชิมนิดนึงนะเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะอร่อยเหมือนผลไม้นะเพราะมันเป็น เป็นผักนะครับผักเป็นมะเขือด้วยดีนะฮะนี่เดี๋ยวจะชิมให้ดูลงท้องครับ มะเขือ ยังไงก็เป็นมะเขือแต่มันไม่ใช่เหมือนมะเขือเปราะนะครับความรู้สึกผมจะเป็นเหมือนมะเขือยาวนะฮะมะเขือยาวพวกอ่าพันธุ์สีม่วงนะครับเหมือนกันเลย พันธุ์สีเขียวก็รสชาติประมาณนี้แหละ ชิมจริงจังนะครับเปลือก ก็มีความหนาในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แข็ง กินได้เลย มีรสชาติ มันหวานหวานแบบผักอะครับมันไม่ใช่หวานแบบผลไม้นะ ถ้าทำแบบปลูกแบบอินทรีย์อะฮะก็คือมันจะมีความหวานใครที่เคยปลูกมะเขือกินเองคุณจะรู้ รวมๆถือว่า แต่ว่าเนื้อมันแน่นนะเนื้อมันแน่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แน่นเหมือนมะเขือเปราะมันแน่นไปทางมะเขือยาว ทำประกอบอาหารนะครับเหมือนมะเขือยาวได้เลยนะครับและหลังจากนี้ต้นนี้จะดกมากผมบอกไว้เลยนะครับ อะไรทำที่ทำให้มันดกนะครับหนึ่งการดูแลรักษาไม่ให้มีโรคและแมลงสองการปรุงดินตั้งแต่เริ่มต้นที่ถูกต้องสามดีที่สุดเลยนะครับตัวนี้ติดดอกได้เยอะมากนะฮะที่เห็นเนี่ยดอกพวกนี้จะติดทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วในของมะเขือเปราะนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับติดแล้วก็โอ้โหต้นนั้นจะเป็นปีนะครับทำให้อายุเขาอะเจริญเติบโตแล้วก็เรียกว่าแต่งสาวไปรอบนึงนะอายุยืนด้วยนะครับน้ำหมักปลาทะเลสนใจก็ค่อยแอดไปสั่งซื้อนะครับที่ แอท ฟิตเฮด เก้าเก้านะเพราะว่าผมใช้แล้วนะครับตอบโจทย์แล้วก็วันนี้ก็พาทุกคนมาดูเทคนิคนะครับการโน้มต้นนะครับถ้าคุณมีพันธุ์น้อยนะอยากได้ต้นปริมาณที่เรียกว่าผลผลิตเยอะคุณก็โน้มกิ่งลงให้มันแตก ขึ้นมานะฮะ ไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เสียหายนะครับทำแบบนี้ได้เลยก่อนที่จะโยกได้นะครับเทคนิคท้ายคลิปรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับแล้วค่อยโน้มขึ้นมานะครับโน้มมาแล้วมันจะ ลงดินเลยทีเนี้ยมันจะแตกก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ให้เทคนิคนะครับของวิธีการที่จะทำให้หนึ่งต้นนะครับที่คุณปลูกไว้กินที่บ้านเนี่ยมันเหมือนได้หลายต้นขึ้นมาแบบทันตาเห็นเลยนะครับแล้วก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับเห็นไหม นะครับกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยก็แตกตาดอกออกมานะครับเราก็จะได้ดอกเยอะผลก็จะติดเยอะนะครับแต่ตัวที่ช่วยให้ดอกเยอะและติดผลได้ดีนะครับเป็นน้ำหมักปลาทะเลคุณไม่เชื่อนะครับคุณมีในถังคุณลองมาใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็มันจะช่วยเรื่องใบด้วยครบชุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูมะเขือเทศต่างประเทศนะครับก็ถือว่าปลูกแล้วมะเขือ ต่างประเทศนะครับปลูกแล้วไม่ผิดหวังก็ถือว่าทานได้นะครับแล้วก็ได้หน้าตาแปลกๆนะครับได้กินผลไม้นะครับที่หลากหลายนะครับผักที่หลากหลายมากขึ้นเดี๋ยวก็เราลองหามาปลูกได้ไม่ได้แย่ครับก็ถือว่าดีคุ้มค่าแก่การปลูกครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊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 งครับ
แอท fishhead เก้าเก้า